สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวนะคะ ไม้ที่เอฟมานะคะ เราเอฟไม้เพิ่มเข้ามาเนาะแต่ว่าอันเนี้ยรับมากล่องข้างนอกอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไม่ได้เป็นนักขายอย่างเดียวนะ เราก็เป็นนักเอฟเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้กำลังไล่เก็บบอนใบไผ่นะคะ กล่องอาจจะดูไม่ดีนะ แต่ข้างในเขาน่าจะแพ็คมาดีนะคะ
เขาก็ป้องกันมาดีอยู่
กล่องอาจจะยับไปหน่อย เห็นไหมข้างในสวยงามเหมือนเดิมนะคะ
โอ้เขาทำดี เขาทำมาดีอยู่
ข้างในสวยงามเหมือนเดิม
เวลาเขาไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเราเอฟไม้มาแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะทำอะไรกับน้องบ้างนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้แกะก่อนเลย ไม่ออก
ใช้เทคนิคหน่อย แต่ว่าเขาทำสองชั้น
ได้แล้ว อันนี้เขาแพ็คมา2ชั้นเนาะ
ลองทุนนะดู แต่ไม่สมมตินะ
ค่อยๆแกะนะคะ ค่อยๆแกะนะ สวยงามมาก อันนี้ชื่อต้นว่าอะไรนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย ฮะ
หางหง
หางหงนะ หางหง นี่ เดี๋ยวให้ดู
ดอกไม้น้อยๆแต่มุแต่ม
ดูซิว่า
ี
<laughs> เอฟกันมาตั้งแต่ต้นขนาดนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าเอฟไม้ไซส์นี้มาการเลี้ยงดูเราจะทำยังไงบ้างนะคะ
ด่างสวยเห็นไหม
เดี๋ยวเปิดหน้าดินก่อน เดี๋ยวให้ดูวิธีการแกะทีละขั้นตอนไปเลยเนาะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนี้เราไปเปลี่ยนดินกันค่ะ มาขอดูหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนดินกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดินกันนะคะ เราเพิ่งเอฟไม้มา ไม้เพิ่งถึงวันนี้เลยนะคะ เมื่อกี้แกะให้ดูไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนดินแบบไหนกันดี เริ่มเลยค่ะ แกะดินเดิมออกบ้างนะคะ ออกบ้างนิดหน่อยนะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ
ดูรากนี่ ใส่ปุ๋ยมาเนี่ย อ๋อผมปลูกมาเลย
โอเค อันนี้ปลูกใหม่เลยนะคะ ไม่ใช้ดินเดิมนะ ดินหนึ่งส่วนดินหนึ่งส่วนใบก้ามปู3ส่วนเนาะ ที่ดี
ใช่
ดินหนึ่งส่วนใบก้ามปู3ส่วนนะคะ
มันก็สวย
เสร็จแล้วเรามาแช่น้ำกันค่ะ ลดหน่อยนะคะเพราะดินเราแห้งมาก
ดินเบา
เติมน้ำให้น้องนิดนึงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวโคลงเคลงนะคะ อันนี้เติมน้ำให้เสมอกับขอบกระถางเลยนะ น้องจะได้ไม่ทิ้งใบนะคะ แช่น้ำให้เสมอกับขอบกระถางไปเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูปริมาณน้ำนะคะ อยู่ประมาณนี้ของกระถาง ให้อยู่ประมาณนี้ของกระถางไปเลยนะคะ
เอาดีกระถางเนี่ย
เนี่ยแช่ทิ้งไว้1คืนนะคะ แช่ทิ้งไว้1คืนแล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำกันว่าหลังจากเนี้ยถ้าไม่มีตู้อบจะทำยังไงดี เพราะว่าบางท่านเนี่ยเป็นมือใหม่เนาะไม่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีตู้อบอยู่แล้วล่ะ ได้ไม้ไซส์เล็กๆไปเนี่ยบางคนทำไม่ถูกเนาะไม่รู้ว่าจะเลี้ยงยังไงให้รอดนะคะ เดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้แบบนี้1คืนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะใช้อะไรอบแทนโดยการใช้ตู้อบได้บ้างนะคะ หลังจากที่เราแช่น้องทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ไม้มาแกะไม้เรียบร้อยเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วนะคะ มาหาภาชนะนะคะ อะไรก็ได้นะคะรองน้ำไว้นะคะ ให้ปริมาณน้ำอยู่ระดับนี้นะคะ ประมาณ1ข้อนิ้วนะคะ ให้ปริมาณน้ำอยู่ในระดับนี้เนาะแล้วก็เปลี่ยนน้องมาแช่ไว้ตรงนี้เลย วิธีนี้คือเราไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะไม่ต้องรดน้ำเขาแล้วนะคะ เขาจะดูดน้ำจากด้านล่างขึ้นมาเลี้ยงตัวเองแล้วนะ ส่วนวิธีการอบนะคะ เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะคะ ไม่มีตะกร้า ไม่มีถุงตู้อบ ไม่มีใช้วิธีนี้เลยค่ะ อันนี้คือ ที่เขาครอบมาให้เรานะคะ วันที่เราเอฟไม้มาเนาะเขาใช้เป็นแก้วโอ่งครอบกระถางแพ็คมาให้เราใช่ไหมคะ ใช้แก้วใบเดิมเลยค่ะ
ครอบเนี่ย
แล้วครอบไปเลยนะคะ
อืม
ครอบทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะแล้วก็เอาไว้ที่แดดลำไร
ที่ร่ม
ที่ร่มก่อนนะคะ
ครอบสั้น
สัก1 อาทิตย์นะสักประมาณ1อาทิตย์นะคะให้น้องฟื้นตัวให้รากติดดีก่อนนะคะหลังจากนั้นถ้าจะเอาน้องเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ
ก็รอบ
ให้เปิดแก้วนะคะช่วงเย็นนะคะหรือช่วงค่ำๆนะให้น้องได้ปรับอากาศสัก1คืนนะคะให้น้องได้ปรับอากาศสัก1คืนแล้วค่อยย้ายเอาไปที่ที่เราต้องการจะ
แดดลำไร
เอาไปวางประดับนะคะคืออยู่ที่แดดรำไรไม่ใช่แดดร้อยนะแดดร้อยจะแรงเกินไปสำหรับไม้เล็กนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการ ดูแลบอนสีที่เราเอฟมานะคะไซส์ขนาดเล็กบางทีไม้เล็กๆสวยๆราคาเบาๆเนาะ อยากจะลองเลี้ยงดูใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะตู้อบไม่มีเราใช้แก้วใบเดิมที่ได้มาได้เลยนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะจัดใบให้ดีนิดนึงเนาะแค่นี้ ง่ายมากนะคะมือใหม่เอาไปทำตามกันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ